สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องนี่มักนัด วันนี้พามาเบิ่งมักนัดนี่ อันนี้มักนัดอยู่กลางสวนพี่น้อง นี่ลูกกำลังใหญ่อันนี้ อันนี้อันหัวจุกมันแต่ยังบ่ ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง เดี๋ยวยายสมสิพาไป ทำวิธีที่ว่าเอ็ดแนวใด มักนัดนะ เฮ็ดให้มักนัดลูกใหญ่ โต อวบอ้วนแล้วก็ มีน้ำหนักดีพี่น้อง เฮาไปเบิ่งกันแล้วก็ไปเฮ็ดกันเลย พร้อมๆกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องสับปะรด อันนี้หัวจุกมันหรือภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าจ่อย ยายสมก็บ่เข้าใจว่าเอิ้นจ่อย <laughs> เฮาก็มา เหมาะสำหรับคนที่บ่เอาหัวจุกมันปลูกพี่น้องเลย เพราะว่าถ้าเฮา เฮ็ดอันควานมันแล้วมันก็ ปลูกบ่ได้พี่น้อง อุปกรณ์ก็คือซ้อนพี่น้องนี่ หรือว่าบ่วงนั่นแหละอันนี้ อันนี้มันอ่อนเนี่ยบ่ต้องเอาเลย เพราะว่าเวลาควานมันงอเนาะ เอาที่มันแข็งๆพี่น้อง เอาแบบนี้
Okay.
อุปกรณ์นี่ เดี๋ยวยายสมสิควานให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง เอาก็ลงไปนี่เลยจิ้มลงไป แล้วก็หมุนควานไปทางเดียวพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ลูกอันมักนัดเฮานี่ อวบอ้วนลูกใหญ่พี่น้อง น้ำหนักมันก็ดี ควานถึงแกนมันเลยพี่น้อง เอาออกเลยนี่ ถ้าเฮาบ่ออกมันก็สิเลี้ยงอันนี้หัวจุกมันเนาะ แล้วลูกมันก็สิบ่อยากใหญ่แล้วก็บ่อวบอ้วนพี่น้อง นี่ ถึงแกนใต้มันเลยพี่น้อง ก็เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง นี่ก็คือวิธีที่ทำให้ ลูกมักนัดเฮาใหญ่อวบอ้วน และก็ได้น้ำหนักดีพี่น้อง นี่มาเอออีกลูกนึงเนาะ เสียบลงไปเลยแล้วก็หมุน หมุนไปด้านเดียวพี่น้องเลย อ้าวมันบ่ตรงกลาง ก็หมุนคว้านไปเลย ให้ชมกะ เขาบอกมาอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย มือใหม่หัดปลูกคือกัน นี่ ถึงแกนอัน สุดมันเลยมันสิรู้สึกแข็งๆเลยฮะ เป็นไปเลยลักษณะแบบนี้เนาะ จะออกอีกก็ได้ บางเทื่อมันก็เกิดใหม่เนาะยอดมันถ้าเราบอกควานออกจากเจือมันก็ ยอดอันหัวจุกมันก็ออกอีกนะ แตกยอดเป็นสองเป็นสามเลยแต่เราต้องควานให้มัน ออกจากเจือแบบนี้แหละ เอาอีกลูกนึงพี่น้องนี่ อันนี้รู้สึกว่าอันหัวจุกมันจะ ขึ้นสูงแล้วพี่น้องเลย มักนัดอันนี้ก็คือมักนัดอัน ยายสมปลูกกลางสวนพี่น้อง เป็นคู่มันตะกี้ค่ะแล้วเพิ่นเลย ลุงเพิ่นลืมยกคู่นะก็เลย เอามักนัดมาปลูกใส่ มันยาวหลายก็อยากวาดยางเขาก็ ใช้วิธีและกับเทคนิคในนี่แหละพี่น้อง ค่อยๆเอาออกไป มันจึงสิได้เลี้ยง หมากมันเนาะหรือว่าลูกสับปะรดนั่นแหละ ดีกว่ามันเลี้ยงหัวจุกมันแล้วก็หัวจุกมันก็สิยาว ถ้าใครต้องการปลูกหัวจุกนะเอาหัวจุกไป ปลูกก็คือบ่ต้องควาน เพราะว่ามันก็สิใหญ่ยาวงามอยู่ในนี่แหละพี่น้อง อันนี้เฮาควานออกแล้วมันก็ ลูกมันพุ่นแหละมันก็สิ อวบอ้วนใหญ่ ภาษาบ้านก็คือมันตึงนะพี่น้องลูกตึงลูก อวบอันอวบเต็มที่อะไร ควานใหญ่ๆเลย ลักษณะแบบนี้พี่น้อง ถึงแกนอัน ถึงแกนใต้เลยเนี่ยมันแข็งๆ เอามาอัน ควันหมักนัดหรือ เอ็ด หยังกระยาพี่น้องเกี่ยวกับหมักนัดหรือสับปะรดนี่เขาต้องใส่ถุงมือเสื้อแขนยาวได้พี่น้อง เพราะว่าใบมันนี่สิคมมันสิบาดมือเขาได้บาดมือบาดแขนเนาะ ต้องใส่ถุงมือ เสื้อแขนยาวแบบนี้
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง ฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ SKM เกษตรแฟมิลี่ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยค่ะ สุขสมหวังสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพี่น้อง สวัสดีค่ะ